รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
คดีบัญชีม้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คนหูหนวกต้องรู้ ชวนดูคดีรอบตัวค่ะ ท่านผู้ชมคะ เคยมีใครมาจ้างให้ไปเปิดบัญชีธนาคารบ้างไหมคะ ดูเหมือนเป็นงานง่ายๆใช่ไหมคะ แค่ไปเปิดบัญชีแล้วก็ได้เงิน แต่รู้ไหมคะว่ามันผิดกฎหมาย แบบนี้เขาเรียกบัญชีม้าค่ะ อย่าทำเด็ดขาด ไม่เชื่อไปดูเหตุการณ์ตัวอย่างนี้กันค่ะ
กินเลยกินเลยฉันเลี้ยง
ก่อนหน้านี้ไหนว่าไม่มีเงินไง ตอนนี้รวยแล้วเหรอ
มีคนจ้างให้ฉันมาเปิดบัญชีธนาคาร ได้มาพันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาไปรับเงินในบริษัทเขาน่ะ
หุย หรอดีอ่ะ อยากทำบ้างอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันบอกเขาให้นะ
เนี่ย ถ้าได้พันหนึ่งเดี๋ยวจะเลี้ยงกาแฟนะ
โอเคโอเค เพื่อนสนใจเปิดบัญชีค่ะ
ได้ครับ อยู่ที่ไหนกันครับ ผมไปหาเลยครับ
อืม รอแป๊บหนึ่งนะเขากำลังจะมาได้แน่พันหนึ่ง
พี่ป้อมมาแวว สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมกันหรือยัง เอาเดี๋ยวพี่ขอ ถุงบัตร บัตรประชาชน
อ๋อเขาเจ้าบัตรประชาชน นี่เขากำลังเปิดบัญชีให้อยู่นะรอสแกนหน้าแป๊บเดียวแหละ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ สแกนหน้าพี่หน่อย อ่ะเรียบร้อย ขอบคุณมาก อ่ะ พี่ให้พันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่กลับก่อนนะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้แล้ว
นี่แก้มแก้มเธอดูนี่สิ
ฮะ อะไรอ่ะ
ฉันน่ะได้หมายเรียกมา ฉันน่ะอ่านไม่เข้าใจ แล้วเพื่อนหูดีเขาช่วยอ่านให้ เขาบอกว่าบัญชีธนาคารชื่อฉันน่ะเอาไปใช้หลอกให้คนอื่นโอนเงินให้ เนี่ยเนี่ยดูสิ แต่ฉันไม่มีเลขที่บัญชีนี้นะ
เอออ๋อ วันก่อนที่มีคนจ้างพันหนึ่งหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วฉันไม่เห็นเลขที่บัญชีอ่ะ
ลองถามเขาสิ
อืมโอเค ฮะ เฮ้ยเขาบอกไปแล้วอะ
โดนหลอกแน่ๆเลย
ทำไงดีอะ
โอ๊ย
เมื่อมิจฉาชีพเอาบัญชีเราไปหลอกลวงผู้เสียหาย แล้วผู้เสียหายไปแจ้งความว่ามีการโอนเงินให้กับบัญชีของเรา ตำรวจก็ต้องออกหมายเรียกแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าเราไม่ควรเปิดบัญชีให้คนอื่นนำไปใช้ เอาละค่ะ ไปทำความเข้าใจกันหน่อยค่ะว่า บัญชีม้าคืออะไร แล้วจะได้รับโทษอย่างไร ถ้าคุณเป็นบัญชีม้าค่ะ
บัญชีม้าก็คือบัญชีที่คนถือครองไม่ใช่เจ้าของตัวจริง หรือก็คือการไปเปิดบัญชีแล้วให้คนอื่นนำไปใช้ ซึ่งผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ เพราะตามกฎหมายแล้วห้ามไม่ให้บุคคลอื่นใช้บัญชีธนาคาร หรือหมายเลขโทรศัพท์แทนเจ้าของตัวจริงค่ะ และแน่นอนว่าบัญชีม้าจะถูกมิจฉาชีพนำไปใช้กับเรื่องผิดกฎหมาย เช่น การหลอกลวงออนไลน์ การฉ้อโกง หรือการฟอกเงินค่ะ เพราะบัญชีม้าจะสามารถใช้เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงในการกระทำความผิดได้ค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าบัญชีม้านั้นมีทั้งคนที่เต็มใจรับจ้างเปิดบัญชี และคนที่โดนหลอกนำข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชีค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเปิดบัญชีม้าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถือว่ามีความผิดแล้ว และจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายแน่นอนค่ะ กรณีเป็นเจ้าของบัญชีม้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ส่วนผู้ที่เป็นธุระจัดหาหรือโฆษณา มีโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สำหรับเหตุการณ์ตัวอย่าง เป็นการรับจ้างเปิดบัญชีม้าอย่างชัดเจนค่ะ เพราะมีการรับเงินค่าจ้าง ดังนั้นแม้ว่าท่านจะอ้างว่าถูกหลอกด้วยเหตุอะไรก็ตาม ก็ยังมีความผิดตามกฎหมายแน่นอนค่ะ จึงอยากขอเตือนนะคะ อย่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าเด็ดขาดค่ะ ค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อย ไม่คุ้มค่ากับการถูกดำเนินคดีเลยนะคะ นอกจากนี้มิจฉาชีพยังมีกลอุบายอีกมากมาย ในการหลอกลวงให้ท่านกลายเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อืม สมัครงานนี้ดีกว่า สมัครงานครับ
เช่นการแฝงตัวมากับการหลอกกู้เงินออนไลน์ หรือการหลอกทำงานต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลส่วนตัว มิจฉาชีพจะให้ส่งรูปบัตรประจำตัวประชาชนทางด้านหน้าและด้านหลัง และหลอกให้ยืนยันตัวตนด้วยการอัดวิดีโอใบหน้าส่งไปให้ หรือสแกนหน้าเข้าระบบซึ่งมิจฉาชีพทำขึ้นมาเองค่ะ
อืมอืมอ่ะ โอเค
กรุณายืนยันตัวตน ถ่ายภาพวิดีโอหน้าตรง หันซ้าย หันขวา หรือกดลิงก์ แล้วสแกนใบหน้าค่ะ
เอ๊ะ อืม อืม ทำไปทำไมครับ
ยืนยันตัวตนก่อนจะเริ่มงานนะคะ
อืม ไม่ทำแล้วครับ <sighs> หลอกแน่ๆเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครเด็ดขาด โดยเฉพาะบัตรประชาชน ข้อมูลเอกสารทางการเงิน และถ้ามีใครบอกให้ยืนยันตัวตน ก็ควรตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อนค่ะ ว่าเป็นการยืนยันตัวตนด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่ค่ะ ในกรณีที่ท่านเป็นบัญชีม้าแล้ว ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะคะสำหรับคนที่ได้รับหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอแนะนำให้ท่านเดินทางไปที่สถานีตำรวจตามหมายเรียกเพื่อชี้แจงต่อพนักงานสอบสวนค่ะ เพราะหากท่านไม่ไปตามหมายเรียก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะออกหมายจับ และจับกุมตัวท่านส่งศาลเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ ส่วนคนที่ถูกหลอกและรู้ตัวว่าถูกหลอกนะคะ จะต้องรีบดำเนินการไปปิดบัญชีทันทีค่ะ หลังจากนั้นให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ ซึ่งการลงบันทึกประจำวันนี้เป็นเพียงการแจ้งไว้เพื่อเป็นหลักฐานเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าหากบัญชีของท่านถูกนำไปใช้ในการกระทำความผิดแล้ว ท่านก็จะต้องรับผิดตามกฎหมายด้วยค่ะ
การไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมายเรียก หรือไปลงบันทึกประจำวัน เพราะถูกหลอกเป็นบัญชีม้า คนหูหนวกสามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผ่านล่ามภาษามือ โดยการยื่นขอรับบริการล่ามภาษามือ จากหน่วยจัดบริการล่ามภาษามือตามพื้นที่ของท่าน เพื่อไปแปลที่สถานีตำรวจ หรือใช้บริการระบบล่ามภาษามือทางไกล ผ่านแอปพลิเคชัน TTRS Video ซึ่งเปิดให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
การเปิดบัญชีธนาคารให้คนอื่นเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วบัญชีที่ฉันเปิดให้เขา ถูกเอาไปใช้หลอกเงินคนอื่น ฉันเลยต้องมารับกรรมจ่ายเงินชดใช้ให้กับบรรดาเจ้าทุกข์ค่ะ
เตือนทุกคนนะคะ อย่าไปเปิดบัญชีธนาคารให้ใคร ได้ค่าจ้างมา ไม่คุ้มกับที่ต้องโดนตำรวจจับเลยค่ะ
และนี่คือเรื่องที่คนหูหนวกต้องรู้เกี่ยวกับคดีบัญชีม้าค่ะ บัญชีม้านอกจากจะสร้างความสูญเสียให้กับชีวิตของเราแล้ว ยังสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นในสังคมอีกด้วย เพราะฉะนั้นหยุดเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพ ไม่รับจ้างเปิดบัญชีม้านะคะ